สวัสดีครับวันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับมาส่งงานนะครับ เป็นกำคอปืนศูนย์นะครับ ตัวที่ผมถ่ายรีวิวที่ว่ายิงข้างคลองนะครับตัว test ตอนที่มันเป็นงานดิบนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วผมก็จะมาส่งงานให้ดูอีกรอบนึงนะครับเป็นงานเก็บเสร็จนะครับก็คืองานพร้อมส่งลูกค้าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กำคอทั้งหมดเลยนะครับมี5ตัว มีเลงราง2ตัวนะครับ เลงราง2ตัว ตัวแรกนะครับเป็นงานเคมนะครับ งานเคมยังไงนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ตัวที่2นะครับตัว2ลำนี้นะครับเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับไม้กระพี้เขาควายเลงรางนะครับรางมะค่าแต้ฝังทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นงานคิวตั้งแต่ปี64นะครับตอนนี้บอกก่อนช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับงานค้างนะครับ งานค้างเนื่องจากอะไรนะครับถ้าลูกค้าติดตามนะครับจะรู้นะครับ ว่าผมงานค้างเพราะอะไรนะครับแล้วคิวใหม่ไม่ได้รับนะครับ ไม่ได้รับเลยนะครับไม่ได้รับเลยตั้งแต่ปี64เป็นต้นมานะครับไม่ได้รับคิวเลยนะครับ ตอนนี้คิวมันค้างเยอะนะครับต้องบอกก่อนว่าคิวค้างเยอะผมยังไม่ได้รับนะครับตอนนี้ผมเพิ่งจะได้เริ่มทำงานเต็มตัวเต็มที่นะครับก็คือไม่มีธุระไม่มีอะไรแล้ว ช่วงนี้ก็เร่งงานอย่างเดียวนะครับงานกำลังเร่งนะครับ ก็มีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้อยู่ในคิวเดือน10นะครับ10ปี64นะครับ ส่วนเดือน11นะครับเดือน11กับเดือน12เนี่ยนะครับปี64นะครับผมจะ ทำรวมกันเลยนะครับเพื่อ ให้มันจบเสร็จไวนะครับ ก็คือ2เดือนนี้จะได้เป็นชุด ส่งงานพร้อมกันนะครับ ของเดือน10ก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับทยอยออกไปแล้วครึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นเดือนอยู่นะครับกว่าจะหมดนะครับ สเปคงานนะครับเป็น กำคอชัก70นะครับตัวนี้ทิ้งปลาย40ค่อนข้างแบบ ย่อส่วนลงมาหน่อยนึงนะครับสมัยก่อนมันเป็นชัก75นะครับแล้วทีนี้มันค่อนข้างที่จะยาวเนาะ มันก็ใช้งานลำบากหน่อยลูกค้าบอกเอาคล่องคล่อง คล่องตัวตามใจช่างเลยนะครับผมก็จัดให้นะครับ ลายสวยนะครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ ลายสวยมากนะครับลายไม้นะครับ ลายไม้สวยๆนะครับบวกกับงานปานีตนะครับมันก็จะยิ่ง สวยเข้ากันไปใหญ่นะครับคืองานพวกนี้มันเป็นงาน handmade นะครับผมต้องอธิบายก่อนว่ามันไม่เสร็จไวนะครับงานค่อนข้างช้านะครับเพราะว่ามันทำมือนะครับ ทำมือยังไงครับขึ้นงานนะครับ วาดแบบอะไรพวกนี้ตัดแบบตีแบบนะครับ ใช้มือล้วนๆนะครับ ก็คือ ไม่ใช่เครื่อง CNC เนาะคือบางทีถ้าตัดงานขึ้นรูปโดยใช้เครื่อง CNC พวกแกนหมุนอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะไวนะครับแต่พวกนี้เป็นงานมือนะครับมันก็เลยช้านะครับช้าไปตาม step แต่ทุกตัวมีมาตรฐานครับเพราะว่าผมมี jig นะครับรูปทรงไม่ต่างกันนะครับบล็อกเดียวกันเลยนะครับ เหมือนออกมาจาก โรงงานเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าถึงจะเป็นงาน handmade เราก็ทำให้มันเป็นมาตรฐานได้นะครับ ดูลักษณะงานก็น่าจะรู้ลูกค้าหลายๆคนนะครับที่ติดตามอยู่เขาก็น่าจะรู้นะครับว่า ลักษณะแบบนี้ นะครับ ที่ช่างเต๋ามีนะครับงานลักษณะแบบนี้นะ พวกนี้เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งลำนะครับไม้ประดู่ทั้งลำลาย ที่ผมเลือกมาใช้นะครับลายไม้นะครับค่อนข้าง ที่จะสวยนะครับต้องสวยนะครับผมถึงจะหยิบมาทำงานออเดอร์ลูกค้านะครับ ไม่มีไม้ประดู่นะครับ step เดียวหมดเลย ไม่มีว่า top จะได้ลายสวยไม่ top จะได้ลายไม่สวยคือไม่สวยผมไม่เอามาทำนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว top ก็ตาม สวยทุกตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับไม้นะครับราคาไม้มันไม่เท่ากันนะครับต้องบอกก่อนว่า ราคาไม้มันราคาไม่เท่ากัน มันจะทำ เป็นปืนออกมาแบบนี้แล้วนะครับแล้วจะขายราคาเท่ากันมันไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ไม้ประดู่นะครับตัวนี้เป็นราคาเริ่มต้นเนาะของผมก็ขายอยู่ที่ 7,500 นะครับปืนศูนย์ไม้ประดู่ราคา 7,500 นะครับ ราคาคิวนะครับ ลงคิว 7,500 นะครับแต่คิวมันเต็มแล้วนะครับยังไม่ได้รับนะครับอันนี้แจ้งราคาให้ทราบนะครับเผื่อมีคนอยากรู้นะครับสงสัยว่าเอ๊ะราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยลงรายละเอียดในYouTube หรืออะไรมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้รับงานแล้วนะครับผมมาถ่ายงานให้ดูถ่ายเนื้องานนะครับเนื้องานเป็นยังไงนะครับผมมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับถ่ายทอดมาให้เห็นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น ไม้ท้ายกระพี้เขาควายเนาะรางมะค่าแต้นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นสมมุติว่า ไม้กระพี้เขาควายรางกระพี้เขาควายมันจะอยู่ที่ 7,000 นะครับ ฝังทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับฝังทองเหลืองนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นมะค่าแต้แบบนี้นะครับอยู่ 6,500 นะครับราคาอยู่ 6,500 นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ที่เกริ่นไว้ก่อนตอนต้นคลิปนะครับ อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุยังไงนะครับลำนี้งานเคมนะครับเกิดอุบัติเหตุมานะครับ อันนี้เปลี่ยนรางใหม่นะครับท้ายยังเดิมอยู่นะครับ เป็นงาน ลงน้ำมันนะครับลงน้ำมันรักษาเนื้อไม้นะครับ อันนั้นแลกเกอร์ด้านนะครับสังเกตไหมครับ ต่างกันไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ อาจจะแตกต่างไม่เยอะนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับ แตกต่างไม่เยอะอันนี้เขาคนรักไม้นะครับเขาดูแลปืนนะครับเขาเช็ดทุกวันนะครับเขาบอกลงน้ำมันรักษาเนื้อไม้ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องเช็ดทุกวันก็ได้ครับเพราะว่ามันเคลือบแลกเกอร์ด้านนะครับเคลือบแลกเกอร์ด้านเราก็ไม่ต้องแบบมานั่งเช็ดนั่งอะไรนะครับ อุบัติเหตุนะครับตัวนี้เจ้าของทำงานอยู่ โซนกรุงเทพนะครับ น่าจะเป็นชลบุรีนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ เอาปืนยิงปลากลับบ้านนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วทีเนี้ยพอขากลับนะครับ ปรากฏว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ชนท้าย10 ล้อนะครับ โชคดีคนไม่เป็นไรนะครับ คนไม่เป็นอะไรมากนะครับ ปืนพังหัก3ท่อนเลยนะครับรางหัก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 หมดเลย เหลือแต่ท้ายกับไอ้นี่มานะครับ นี่มันจะเหลือประมาณนี้นะครับ เหลือติดท้ายปืนมานะครับ ก็ โทรมาหาช่างบอกว่าช่างเปลี่ยนรางให้หน่อย คิดราคาเท่าไหร่ ผมก็เลยถามว่ารางเป็นอะไร รางคดหรือเปล่าครับ เขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะเอาภาพใส่ในคลิปนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ถ้ามีเวลาตัดต่อคลิปนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ใน Facebook ก็น่าจะเห็นนะครับ คนที่ติดตามในเฟซเห็นแน่ๆครับ เพราะว่าผมลงไว้อยู่ รางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ปืนของผมนะครับ ช่วงที่ลูกค้าเขาเรียกว่าไง คือคนล้มอ่ะอย่าไปซ้ำนะครับ คนล้มอย่าไปซ้ำรถเขาพังหมดเลยนะครับ เขาอาจจะมีประกันมีอะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับ คือเขาบาดเจ็บนะครับ อันนี้เป็นสุดวิสัยจริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจทำให้ปืนมันพังนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วลูกค้าเรานะครับ เราจัดให้นะครับ รางชิงชันเปลี่ยนใหม่นะครับ เส้นหนึ่งเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เขาเสียแค่ค่าส่งมานะครับ เสียแค่ค่าส่งท้ายปืนมานะครับ ไม่กี่ตังค์นะครับ เดี๋ยวผมก็ หลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จนะครับ ถ่ายให้ดูผมก็จะส่งกลับนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ปกติประกันก็มีเหมือนเดิมนะครับ การรับประกันก็ยังคงเดิมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าใช้ไปรางคดรางงออะไรพวกนี้นะครับ ก็ ส่งมาเคลมได้เหมือนเดิมนะครับ คืออยู่กับช่างไม่ต้องกลัวนะครับ งานคิวงานเคลมนะครับ จะคู่กันไป งานเคลมจะเสร็จไวกว่างานคิวหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คิวที่เขาได้ไปก่อนถูกต้องไหมครับ คือเขาต่อคิวก่อนเขาได้งานไปก่อนแล้ว แล้วมันเกิดปัญหา พอเขาส่งกลับมาเคลมนะครับ งานเคลมไม่เยอะหรอกครับ มีแค่กระบอก2กระบอกแค่นั้นเองครับ ก็เสียบทำให้นะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อันนั้นคืองานเคลมนะครับ ลายสวยนะครับรางค่อนข้างที่จะลายจัด ฝังทองเหลืองนะครับ ทั้งสองลำนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งของปืนศูนย์เนาะมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ลายสวยเหมือนกันครับ ลายสวยๆนะครับ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกหมดเลยนะครับ3 มิลนะครับ2 มิลหมดไปแล้วนะครับ มีแต่3 มิลแล้ว นะครับ ช่วงนี้ขอระบายงานเก่าก่อนนะครับ งานเก่าเสร็จถึงจะเปิดรับคิวนะครับ ผมพยายามบอกในคลิปเรื่อยๆนะครับ ว่าคิวมันเต็มแล้วไม่ได้รับคิวแล้ว แต่ก็มีน้าๆหลายๆท่านนะครับ ทักมา ถามโทรมาคุยโทรมาสอบถามนะครับ ก็ ใจก็อยากจะรับไว้อยู่ครับ แต่ว่ามันรับไว้แล้วมันยิ่งดินพอกหางหมูนะครับ ไม่สบายใจเนาะคนรอก็รอนานนะครับ คนทำก็กดดันนะครับ ไม่ใช่ว่ารับเยอะยิ่งดีนะครับ คืองานค้างเยอะยิ่งกดดันนะครับ ไม่มีความสุขนะครับ ไม่สนุกกับการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวให้คิวมันโล่งก่อนนะครับ ผมถึงจะเปิดรับอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อให้เร่งแค่ไหนนะครับ คุณภาพก็เหมือนเดิมนะครับ งานต้อง ได้คุณภาพนะครับ ปล่อยให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าทำลวกๆเสร็จๆพอเสร็จๆไปนะครับ ไม่ใช่นะครับ ถามลูกค้าเก่าๆได้นะครับ คนไหนที่เขาได้ปืนไปแล้วนะครับ ไปขอดูขออะไรเขาได้นะครับ งานของผมนะครับ ได้รู้จักแล้วจะรักนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาโมเยอะแล้วครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ